ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางพื้นบ้านตำลาวพ่อลีงวดที่ผ่านมาเขา68เต็มๆแต่ว่าเพิ่นจับบ่ได้ภายในสี่โตวเพิ่นงวดนี้ให้มาแล้วเน้นๆคัดมาพิเศษ จะเป็นตัวใดลองไปติดตามตำลาวพ่อลีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามเพื่อนบ้านนะเขาลงเที่ยวขึ้นไปตื่นเต้นลงเลยเนาะวันนี้
บ่ทันลงงวดนี้
นะครับอืมก็มาแก้มือกันไหมเนาะแต่ว่าชุดร่วมพอลลี่มักจะเข้ารัฐบาลไทยเด้
งวดนี้เขาบ่ทันลงเลย
อืมก็เอามาเปรียบเทียบใส่ชุด ของลาวมื้อนี้ได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็สิลงให้น้อยนํ
แม่นครับ แม่น
แต่ก็ลงลาวนํนะครับเบิ่งใส่กันว่าตัวใดมันเข้ากันพี่น้องมักก็ต้องคอยลงทุนเนาะแต่ว่าเรียกลาวพอลลี่ก็มีเขามีหลุด แต่ว่าก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับ อาจจะบ่ต่อกันไปช่วงนี้นะครับสำหรับชมคือเขาเอามาแบ่งปันคือเขาล่ะสำหรับผู้มักในทางพอลี่นะอืม
ค่ะ
อ่ะเฮาก็ลงให้เรื่อยๆอยู่มันบ้านเขาก็ว่าคือว่ามาเบิ่งเนี่ยมันเขาอยู่บ่
ออกอยู
คือว่าเขาอ่ยู่
อยู่ชุดใจชุดร่วมบ่
เออส่วนนี้ก็พอแล้วอันนี้ก็พอแล้ว
เออบ่แม่นเออบ่แม่นชุดร่วมชุดนี้ก็เข้าอยู่
เออนะนะครับ ของ
ออกซะเลย
งวดที่ยี่สิบสองเนาะนะครับ
ออก68เด้เนาะ
อืมนะครับเรียกว่าหกแปดเนาะนะครับมีในจุดหกตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
แดงใช้แดงคือมอลอยวาเนาะเป็นแดงไล่นอนน้องเขาเรียกนะเขาเนาะ
ครับ
หกกับแปดเด้อนะครับ อืม ตรงตัวนะพอลี่ว่าส่วนใหญ่บ่ค่อยได้กลับเด้อพอลี่
ครับ
ให้มันมันมาอย่างมาตรงๆนะครับ เห็นว่าหกแปดเลยเนาะอืมเห็นเงินรวมคือสามแปดมันสินะศูนย์เก้ามันสิ
ครับ
นะครับให้เป็นเงินรวมลักษณะการจับคู่เพราะฉะนั้นดูก็สิคงเข้าใจแล้วล่ะนะสำหรับในทางพอลี่นะมันก็มีโชคนะครับคือหกแปดเป็นชุดหกตัวนะครับพอลี่อาจจะจับมาถือแต่ว่าผู้ใดจับแม่นก็คงจะมีโชคกัน อืมพอลี่จับยังจับแปดเก้าบ่
แม่น
อ่านะครับก็ถือว่าบริครับหัวสุนะ
ครับ
อืมตามไหมพี่น้องนะครับ ว่าท่อก็คงมีโอกาสแน่นอนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอลี่อาจจะร้อนสามตัวสี่ตัวก็ได้นะครับเพราะว่าคนเคยร้อนมาเรื่อยอยู่อืม นี่คือท่านเศร้าไข่ดีเนาะ
ยังไอ
ยังมีไอเนาะยังมี I love you อยู่นะครับก็ถือว่าผู้ที่ติดตามประจำก็ว่าท่อมีโชคนะครับน่าจะมีโชคกันเอาพอดี
ค่ะ
งวดนี้คนเล็ง
โชว์ชุด จับเองก็ได้ครับ
คนเล็งใส่หาหลายๆมันมีอยู่บ่เนี่ย
เด้
แต่ว่าอยู่ในนั้นมันมีอยู่แต่ว่ามันเป็น
บ่ได้ บ่ได้ใส่เด้
มันเป็นแรงที่ต่ำกว่าหมู่แหมก็เลยได้เอาออกหา
อันใด ค่ะ
อืม
หาหาเอาออกเอาหนึ่งมาแทน
คือเอาออก
ก็สูตรของละอ่ะนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเทือมันอันนั้นมันเป็น มันถอดไผถอดมันเนาะ
เออเฮ็ดไปเฮ็ดมันเนาะ
อันนี้ อันนี้ถอดรหัสจากของเพิ่น
อ่าสี่หนึ่งหกเก้าแปดเจ็ดเด้อนะครับ เด่นหนึ่งกับแปดเนาะ
ครับ
ส่วนเลขเบิ้ลสี่สี่หกหกเด้อนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับในทางพอลลี่นะครับ เป็นเลขชุดจับเองนะครับเรื่องจับเองมีโชคนะครับก็ฝากไว้เนาะอืมไอ้ลายแดงเส้แดงเนาะพอดีนะเสียอธิบายนิดหน่อยเนาะเพราะว่ามัน
ครับ
เนี่ย
อืม
เก้าเจ็ด
แดงเส้แดงขึ้นสี่เก้าหกเจ็ดนะสี่หกเก้าเจ็ดนะครับ
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งก็ยัง
น้ำเงินรวมก็จะเป็นสี่นะครับหนึ่งหกแปดเจ็ดนะครับให้เจ้าหนารวมก็คือสี่หนึ่งเก้าแปดนะจะบ่ได้เลขจะบ่ค่อยออกตัวกลับเด้ ออกตรงๆมันได้เลยพอลี่เห็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ อาจจะเป็นวีก็ได้วีอาจจะมีความมีง่ายเนาะสี่แปดแปดหกเนาะนะครับแล้วก็เป็นความกับเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ อืมหรืออาจจะแยกแบบนี้ก็ได้หนึ่งเจ็ดก็สี่ก็ได้นะครับแปดหกก็สี่ก็ได้กันเนาะก็มีหลายรูปแบบเนอะนะครับ เอาพิจารณาดีแต่ละในทางพอลี่ผู้จับเก่งเนาะอ่ะมาเบิ่งชุดพอลี่จับให้นะครับ เอาไปถืออ่านเด้อนะครับชุดพอลี่จับให้ให้ภรรยาสุดที่รักของพอลี่เป็นผู้อ่านนะครับ
ชุดจับให้ก็มี มีสี่หนึ่งหกเก้าแปดเจ็ดเด่นหนึ่งกับแปดเบิ้ลสี่สี่หกหก
คือขึ้น
บัดนี้ชุดจับเองทีนี้มันบ่
บ่ทันได้อ่านนี่คือบ่มีลง
ชุดจับให้
ชุดจับให้หกเก้าแปดสี่แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดจับคู่หนึ่งหกสี่หนึ่งสี่แปดแค่นี้เด้อค่ะ
เออนะครับ
แม่นชุดจับ
โอ้
มักมักงูตัวใดวะเนี่ย
ให้อยู่ดอก
ใกล้ถนนเสียง
ฮะ
มีตัวมีตัวใดมักงู
ดัง
ตัวที่มักกว่าหมู่ติ
อ่า
เฮ้ย
ตัวที่มักกว่าหมู่
ยายเจก็มีนะมื้อนี้
เดี๋ยวนี้คิดว่าเป็น
เอาเอาชุดร่วมมาโชว์เลยเหรอ
เอาชุดร่วมไป
4146ครับหลายกว่า
เออ
เอาชุดร่วมมาเบิ่งดูมัน
มาเทียบกันนี่วะ
นี่แหมชุดร่วมไหม
อ๋อบ่มีเนาะ
อ๋อมีอยู่
เบิ่งชุดร่วมดูมันมี
อ๋อมีบ่บ่มี
อยากอยากเบิ่งชุดร่วมมัน
เอาบ่ อ่ะเอาชุดนี้ก็ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาไปเบิ่งใส่กับข้างในต่างหากเลยเนาะนะครับอ่ะสี่หนึ่งสี่หกเด้อพอดีว่าเด้อนะครับ
4146ครับ
อ่ะตามนั้นเด้อนะครับสำหรับผู้มักในทางพอดีอืมก็ขอให้มีโชคกันนะครับ
ค่ะ
ด้วยยกช่องเด้อนะครับสำหรับในทางพอดีนะครับฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับสองช่องทางให้เก่าล่ะ
ค่ะ
มารวยปันโชคมือถือด้วยแล้ววันนะครับ อืม
ค่ะ
ไปติดตามรัฐบาลไทยก็สามารถไปตามช่องหมอรวยช่วยได้นะครับ ก็ได้มีการเด็กไทยเด็กเพื่อนบ้านเนาะนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้องพอลลี่จะลงให้เป็นปันโชคเป็นหลักเด้อนะครับ เพราะว่า อืมเพราะให้พี่น้องหาง่ายนะผู้มังเอาลงแล้วครับพอลลี่
ครับ
สิปวดแขนครับ อืมว่ามีเงินซื้อยานวดให้เด้อ <laughs> เท่าแล้ว
รายได้ก็บ่ทันมีเลยว่าติ
อืมนะครับ เอาเมตีก็ใกล้แล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้สิเห็นเงินแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยันตัวตนเลยนะครับก็รอพินก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมได้พินบ่ได้ไม่ตีก็คงจะมีกำลังใจกว่านี้เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่น
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับแน่นอนในรายก็ธรรมดานะครับเป็นเรื่องปกติมันเฮ็ดใหม่บ่มีไฟได้ร้อยเหรียญ 200เหรียญทันทีดอก
ค่ะ ค่ะ มันก็ มันก็ค่อยไปเรื่อยๆเนาะ
บ่รวยก็หาเหรียญเสียสิได้เงิน
มันก็ไปเรื่อยๆ
เออบ่ได้แม่นว่าสองเดือนสามเดือนเด้นะครับผู้ใดเริ่มต้นใหม่คือกันเบิดนะครับ
ค่ะ
บ่มีหยังรวยด้วยกี่กุหลาบดอกนะครับ อืมก็ต้องมีขัดเกลามีการล้อมเหล็กตีเหล็กให้มันเทียมมันสิ
จวนเข้ารูปรอยติ
ขึ้นรูปงามเลยเนาะ อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นเหล็กงามมีดคมเลยมันก็ต้องมีการ
ใช้เวลา
ใช้เวลามีการ
ค่ะ
ฝึกฝนนะครับ คือกันกับพอลี่น่ะเทียมมันสิเฮ็ดลาวแม่นได้เพิ่นก็นานก็ฮอดเที่ยงคืนซุมื้อเนาะ
ค่ะ
อืมเที่ยมันสิได้มานะครับ แต่ละอย่างจุดร่วมจุดหาน้อยเฮาเนี่ย
ค่ะ
อืมเพิ่นก็ฝึกฝนซับซ้อน
มื้อนี้ มื้อนี้กว่าเพิ่นสิพากันเล็งใส่เลขอั่น5225หลาย มันเป็นเลข เลขสองตัวนี่มาบรรจบในมื้อเดียวกันพร้อม มื้อนี้ครับมันถูกวันที่25
วันที่ยี่สิบห้านี่
เลขสองตัวนี้เป็นเลขถอดรหัสลงมาใส่กันเดะ
เป็นวันที่ยี่สิบห้า
มันได้สองห้าก็จริงอยู่แต่ว่าเรามามองเอาภาพโดยรวมแล้วเราต้องคัดเอาตัวเด่นมายืน พอคัดตัวเด่นมายืนแล้ว เดี๋ยวนี้มันหนึ่งมันมาแทนห้า
ครับก็ได้เนาะพอลี่มักหยังก็เอา
อันนี้บรรยายให้ฟังกัน
มักแน่นหาคือว่ามีหนึ่งหาวะเนี่ย
ฮะ
หากับว่ามี
หาบ่มีหามัน หามันอันนั้น
อันยายเขาอย่างดี
หามันน้อยบ่หมายถึงเรื่องอัน
หาตัวเดียวก็ว่ามี
หมายถึงอันคัดคัดบรรจบออกมาแล้ว
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นตัดออกว่ะ เพิ่นคัดออก
มาคัดหลายๆตัวใส่กันแล้ว
เออ
นี่
เอาเอา
โดยรวมของมันคือเหลือแค่นี้
เอาโยดูพอลี่เป็นแดงหนึ่งหาไปแท้คือบอกสักคืนหาไว้วัดเหรอ
อ้าว
มันบ่มันบ่มีเพราะว่า
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นคัดออก
เราต้องเอาตามที่เราถอดออกมาได้
เออเอาตามเพิ่นเด้อนะครับอืม
เพิ่นคัดออกมันก็บ่มี
รอยฟังสิดอก
แต่ภาพโดยรวมของมันคือคือของมันมาบรรจบกับมื้อวันที่25พอดี
เลยว่าไปซั่นล่ะเพราะว่า
อา
เว้าไปแล้วมันมีนะก็เลยต้องทักเล่านะ <laughs> เอฟซีสับสนเอาไปนี่คือว่าสองหาคือว่ามีพ่อตัว
เลข 25 นี่คือเลขบรรจบมื้อวันที่25ซื่อๆ
โอ้ยมันก็ฟื้นกับมันจมอยู่หกอะเนาะครับว่า
ฮะ
<laughs> คือกับมันจมอยู่หกอะเนาะ
บ่แม่นหมายถึงว่า
มื้อนี้
เขาบวกลบคูณหารมาแล้วไม่นี่มาตกนะ
หมายถึงว่ามื้อนี้
เออ
แต่ว่าคันเอาภาพรวมโดยเด่นแล้วบ่แม่น
เออเอานะครับ ตามนี้ได้อนะครับพอลี่จับหกเก้าแปดนะครับสี่แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ จับเสื้อสองตัวสิบหกสี่หนึ่งสี่แปดเนาะนะครับ อืม
ครับ
ไอ้อย่างเราไปซื้อดอกเพราะว่าไม่เห็นหาเนาะเขาเลยเถียงเรา <laughs> ไอ้ยังหนาก็จะบ่ว่าแล้วดอก <laughs> หาเนาะพี่นะแล้วก็บอกขึ้น <laughs> อ่าตามนี้ครับเรื่องคนหวานครับพอลี่เด้อนะครับ